เอาหนีได้อีกกระเทยลิง มึงเด้อมึงเด้อมึงมาหล่อใช่แม่มึงตี มาห้องกากากอยู่นี่เด้อ นำจากบาทฉันเด่นนี่เม ห่วย เป็นกระเทยเมแม่งบ่คือคนจังเม็ดวะนี่เม เมมึงได้นี่เมมึงได้นี่ มาห้องกากากเขา สมาเกิดแข้งกูกระดอกกระแด่แท้ เกิดมาอย่างกระดอกกระแด่แต่กระเทยน่ะน่ะ เย้าหลายคักหลายเน่อีเมเอ้ยมาสูในกระเทยกระดอกกระแด่แต่กระเทยไสยภูมิเนี่ย บ่ว่าทั้งไตบ่ว่าทั้งเทิงเมเอ้ยเฉพาะหมอลำนี่สามรถบาทผุนเด็กค่ะ บ่มีหมดลูกกระสร้างแพ้กระดอกกระแด่นอ ก็สิให้สิศูนย์มาเป็นอย่างได้อีเม ศูนย์ให้ผัวฉันดอก ผัวข่อยก็บ่แม่นคนดอกค่ะและเป็นอบต ก็สิศูนย์จังไหนวะตีเกิดเป็นมือเป็นแว่นบอยู่บ้านจักเทีย แลนไปว่าสันแลนไปตายแต่ประชุม ข่อยกระศูนย์ สิบอกมันไปสี่ประชุมอยู่มือหลังนั่นไหม เป็นตานายอีเท่าๆเนี่ยว่าสันสิกินเขาเนี่ยกับว่าได้กินจักเทียว่าสิกินพร้อมผัวนั่นโทรศัพท์เขาก็เล่นไปหุ่นไปประชุมประชุมอยู่เดี๋ยวนี้เม มันเป็นอีหยังดอกค่ะศูนย์ในผัวจะซื้อดอกก็เลยจมเลยพานไปทั่วทีบ <laughs> อันนี้เป็นหมอฉันดอกค่ะหมอมาเปิดคลินิกฉันต้องขายอีเมียมีลูกน้องอยู่บุญนึงกะจ้ากว่าเห็ดอีหยังอยู่นี่เม
โอ้ย
ทนายเดี๋ยวนี้มี
สิท่านการท่านงานบ่สันดอก แห้งเปล่า
กระดักกระดอเด้เดี๋ยวนี้
เหตุงานมือแรกจำชีวิตก็เลยจะ
โอ๊ย โอ๊ยแม่มึงพาวาติย่างให้เบิ้งหมอนั่นเป็นหยัง
หนูขอโทษกับคุณหมอ
โอ๊ยนี่มันเป็นพื้นพวกไก่ดอกค่ะอันนี้ผู้ซอหมอยเด้อค่ะนี่
นี่อย่างพูดต่อหมอย
ผู้ซอยหมอ
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปทีบตัวนข้อหมุน
อันนี้อีหยังข้อมูล
คุณหมอนั่น
ย่านตะหมอได้ลืนอีหลีเนาะอีนี่เมเว้าความได้กะสีก้นความปาบปาบอโลดเป็นตะนาย
ค่ะ
โอ้ยเมียโอ้ยมึงคนทั้งหลางนี่แหละหมอเล็ก เออจะได้คอยเห็นหมอลำน้ำมู จังว่าญาติปวดเอ็นข้อนอศาสตร์ว่าสันมาปูตะเทียงผุ่น รถบาดแลนเขามาว่าสันเหยียบศาสตร์เบิดอโลด จะเมียนเป็นไห้เป็นหึ่นเนาะบ้านนั่นนี่ <laughs> โอ้ย หมอถือเลขสันดอกคาแต่ตะกี้ก็ขายตำบักฮุงอยู่ตลาดพุละอีเมเฮ็ดจังไดกับบะรวยน้ำบานน้ำเมี่ยงเพลิน
ค่ะ ค่ะ
ตำบักฮุงกะขาดทุนเฮ็ดอีหยังกะขาดทุนค่ะก็เลยมาเปิดคลินิกจะรวยคือเพลินสันดอก
โอ้ถือเลขก็เลยเอาเงินมาเปิดคลินิก
ค่ะ
อันอันคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ให้หนูถามในต่อค่ะ
ถามโลดค่ะ
คุณหมอนี่ไปเรียนจบแพทย์จบหมอมาแต่ไหนค่ะเขาได้มาเปิดคลินิกค่ะ
สิไปจบแพทย์จบหมอมัตตะเมมึงใส่กะจังว่าถือกเลข คืออยากเปิดก็มาเปิดซื่อๆนี่
ถึกเลข
เออ
โอ้อันอันอันคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ให้หนูถามอีกจะคว่ำในถอค่ะ
ถามหลายความก็ได้ค่ะ
อันคุณหมอนี่เป็นแพทย์เป็นหมอนี่มีจรรยาบรรณบ่คะ
สิจันบ้าบันมาตะเมมึงใส่กะจังว่าถือกเลขว้าย
ถึกเลข
เออขึ้นอยากเปิดก็เลยเปิดซื่อๆนี่สร้างผู้ใดกระสีดยาแม่มันตายเบิดโลดน่ะ
โอ้
กูฉุน
มาเป็นตายาน อันอันอันคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ให้หนูถามอีกจะคว่ำในถอกค่ะ
ถามโลดค่ะ
เมื่อนี้จะไปสร้างตับสร้างปอดอย่างมากค่ะคือต้องอารมณ์เสียค่ะ
ศูนย์ให้ผัว
ตูนให้ยังให้ผัว
ไอ้ว่าผัวว่าทำเศร้า
ผัวหมอไงบ่ซ้ำเศร้า บุยบัดผัวหมอน้อยมาซ้ำดีแท้ ผัวหมอไงบ่ซ้ำเศร้า
เอา มันหัวลอยย่อไข่ มึงหัวลอยย่อหมอตี
เออ
เศร้าทำแม่เศร้าทำแม่
บ่เศร้า
กูว่าศูนย์แถมมึงว่าเศร้าตีว่าศูนย์ก็แค่ หัวลอยย่อหมอตีหัวลอยย่อหมอตี ยืนไปหันดู กูมาศูนย์แถมมึงสิย่างนี้ไปใส่ เดี๋ยวเบื้องหน้าว่าสันกูไปรถเหยียบขี้ควายเนี่ย มันลอยกูศูนย์แถมมึงเนี่ยเหรอมึงนุ่งยังออกมานี่นุ่งยังออกมานี่นุ่งยังออกมานี่เอา
เอากระนุ่งสุดหมอปะค่ะ
สุดหมอยังสิเป็นจังสิกระโปรงไปใส่กระโปรงไปใส่
เอากันนี้ได้ค่ะกระโปรงแหม
ที่กระโปรงมันจะใส่เสียตัวเดียวตอนนี้
กันนี้ราคาเลือดกระโปรงอ่ะ
เนี่ยกระโปรงมันต้องเป็นจังเสียนุ่งเงาๆจังเสีย
ใส่เงาเงาเห็นอย่างนอใส่เงาเงาคนไก่สิค่อยแข็งตี
ว้าย แม่มึงพาวาติฮันนี่แม่ แม่นี่ยังเนี่ยหัดอิงติ่งอยู่เนี่ยเอา
เอา บ้านเจ้าเอิญเสียกลามคุ้ยติค่ะ
กะเข็มขัดหลา
เออก็เอิญเข็มขัดเหมือนชัยภูมินี่แหละค่ะ
ไอ้มาศูนย์ฮันนี่ยืนดีๆบังดู เอา ยังบอกให้แต่เหตุใจเนาะ เศร้าเดี๋ยวนี้เศร้าเดี๋ยวนี้มันคือคิงคองมันคือคิงคอง
เอากระบอกหนูยืนดีๆมันด้วยค่ะ
ไม่ได้ให้ยืนแบบนั้นขาน่ะออกจากกันออกจากกันนั่นเอาออกจากกันมันติดกันมันออกฮอดเอาออกดีๆดูเอาออกดีๆเนี่ยยืนจังเสียยืนจังเสีย
อืม อืม อ๋อบ้ายขาหนูติดกันเอาได้ค่ะ
เออ ว้ายเห็นใจเห็นใจ
ห่วย คุณหมอขา
ขา
คันคุณหมอบ่ให้ขาหนูติดกันนี่น้ำยางหนูจะเลยไปไล่นี่บ่ค่ะ
ไอ้เศร้าทำไมมันคือสร้างยัง ไม่ หยับมันนี่หยับมันใกล้ๆหมอนี่ แกมันขี้เดียดให้อีหมอเล็กคักซักของมาศูนย์ท่านนี่เม หมอเล็ก
ขา
เอาเด็กจากมองละนี่
คุณหมอคะ
ค่ะ
ยิงแขวขึ้นลูกค่ะ
โอ้ยยิงแขว
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยคุณหมอคะ
ค่ะ
แปดโมงตรงแล้วค่ะ
เอาแปดโมงเอามึงเบิ้งมองใด
เบิ่งยุแขวเจ้านั่น
โอ้ยเมียมึงพาวาติมาหาเบิ้งแขวหูจักเวลาเวลาอยู่นี่
เออแปดโมงครึ่งกับแปดโมงครึ่งรถ
เออแปดโมงเขาละติหมอเล็ก
ค่ะ
ได้เวลาเปิดนิกแล้ว
ฮะ
ได้เวลาเปิดนิกแล้ว
ยังเปิดหนี
โอ้ยเปิดที่นิกขนาด
เอาคือว่าจังสั้น
เอาเป็นหมอต้องดัดจริตตะเนาะ
อ๋อต้องดัดจริตเบ้าอ๋อ
จ้า เปิดนิก
เปิดหนี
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 โอ้ย จิมาสอนความหมออย่างยุนี่ให้เปิดที่นิกขนาด
เอากระบอกหมอหน่อยเบ้าแม่นด้วยค่ะ
ดัดกระดาษพอให้มีคนไข่มันน่ะเร็วๆหมอเล็ก
ค่ะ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 ได้ค่ะได้ค่ะ
หมอครับหมอ หมอซอยแน่หมอ หมอซอยแน่ ซอยแน่หมอ
หมอเล็กไปเบิ้งก่อนนะว่ามันเสียงคนไข่ติหัวจะเปิดกับมีคน
ค่ะ เบิ่งก่อนดู
หมอ หมอ
เชิญค่ะ
ซอยแน่
ว้าย
โอ้ย
โอ้ย คุณหมอคะ
ค่ะ
คนไข้อาการสาหัสค่ะเร็วๆค่ะคนไข้ค่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
อุ้ยอากาศหนาวขามาแล้วค่ะหมอเล็กเอาขามาโหลดขาเอาขามาว้าย ว้าย หากินมึงเอ้ย สีเฮ็ดอีหยังนักกะยานไม่เสียบหีหมอจักเม็ดนั่นเป็นหยัง
หนูยานคนไข้ตายค่ะ
เขาสิตายกะย้อนมึงเวียงมานี่เลว จะเป็นตาว่าบึ้งหยังจักเม็ดเนาะ
หมอ
อุ้ย
หมอ
ว้าย
หมอ
ป้าสังกายั่งมาพี่แต่ฮะนี่
ซอย
อุ้ยตายแล้วแม่นวิญญาณให้แม่นเธอนี่ ตายฮา
คน คนเป็นๆนี่ล่ะ
วายสังกาเป็นคนแท้
อย่ามาอีกค่ะเจ้าไม่เห็น
โอ้ยยายานตก
สิญาติตกเมมันอีหยังอยู่นี่วายมาขีดเดียดบักฮานี่แต่ฮะนี่
โอ้
อุ้ยไปอีหยังเนี่ยคือมาถอดออกสักก่อน
อ้า
ตายเอาวายเสียบแกแดงอยู่คือมาถอดออก เอาไห้แล้วฮะนี่
วายจังไหน มันเจ็บนะด้วย
เอาเก็บจะซื้อกะสิไห้ตี
หาพ่อ
เอาหาพ่อเพราะว่า
หาแม
หาเม
่
อย่าปาก
นี่หมอได้นี่ว่าแม่นพ่อแม่นแม่
มิด
มีดมีด มีดมีดมีด มีดทำไม โอ้ยจักแม่มึงนี่ ว้าย
มิด
สิมาหาพ่อหาแม่มึงยังอยู่นี่เถ่าพ่อตายละแม่ อยากอายบ้านอายเมียงอายเด็กเล็กเด็กน้อยนั่นเป็นหยังหนน่ะเถ่าไปนั่งมาให้กูเพียบอันนี้ได้นี่แม่
ว่าแล้วอย่าให้มันสูญ
อันนี้หมอได้นี่หมอได้นี่ เถ่าไปให้เราสิมาเอิญหาพ่อหาแม่อยู่นี่ มันกูมันศูนย์เทศูนย์เท เป็นตาหนายแต่หมอเล็ก
ค่ะ
ซักออกมาก้นไข่ด้วยนะ
รอแป๊บนะคะรอแป๊บค่ะ
ผางนาย โอ๊ยหมอเล็ก เฮ็ดหยังหนน่ะ
เอากระหนูจีซักประวัติตัวค่ะ
เอาซักประวัติเหตุจังสันเอาอีหยังนี่
คู่ถังกระผงซักผ้าค่ะ
เอาออกมาหยังหมอเล็ก
เอามาซักประวัติได้ประวัติหนูจีซัก
โอ๊ย มันบ่แม่นซักแบบนั้น
เอาซักจะได้แต่ละ
หมอบ่ได้หมายความว่าสันเด้หมอเล็ก
หมายความว่าจะไหนคะ
ให้ถามซื้อถามเสียงเขา เขาเป็นอีหยังมา อยู่บ้านใด ตำบลใด อาการหนักซ้ำใด จังไหนมาหำ อีหยังคนไข้
หมอ
ค่ะ
เกษตรสมบูรณ์บ้านกูบ่ได้ซักแบบนั้นได
เอาสักจังไดสนา
เขาซักจังสี่
โอ้ย สิมีอารมณ์ใส่หมอตี
คุณหมอขา
ขัง
ซักจังสันมันซักได้เฉพาะผู้ชายได้ค่ะ
เอาสักแต่ตะปูซ้ายตี
ค่ะผู้หญิงเขาซักไม่ได้ค่ะ
เอาเฮ็ดจังไหนสนา
ผู้หญิงเขาต้องซักจังสี่ค่ะ
สักจังไหนหมอเล็ก โอ๊ย เอาอีนี่เม แม่งไหวหูมันจะเป็นบ่หูเนาะกูสร้างเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอากูถังไปเมียนหนนา
ค่ะ
มาผางนายเถ
ค่ะ
เฮ้ยเป็นตะขี้เดียดให้เนาะ โอ้ยมึงสิเฮ็ดคือเขาเฮ็ดหยังนี่เม โย่จะขวางเป็นผู้ชาย สิมาเฮ็ดคือบ่ยิ่งจังได โอ้ยจะแม่นกูนายบักกันนี่นี่ บ่หูจักลบหมอจังมีนอบักขี้ขานี่ งับไปทางหน้าเพิ่นบ่เห็นหนน่ะ คนขาย
หยังหมอ
เนี่ยโอ้ยเบาแห้งๆกว่านั้นเนี่ยจะแม่นเบาคอยเนาะ งับไปก็น่ะ นางไอ้คุณไข่เก็บหลายบ่คะ
เจ็บหลายอยู่หมอ
โอ้เก็บหลายอยู่นางลงค่ะคนไข่นางลงค่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเป็นตะเก็บหลายอยู่ข้างโอดข้างโอย คนไข่
อันใดหมอ
นางยากบ่ค่ะ
ยากอยู่หมอ
ข้าใจกับลูกขืนสนา
โอ้ย
ลูกยากแน่บ่ค่ะ
ยากอยู่หมอ
โอ้ข้าจันกะนางลงสนา
โอ้ยเนาะ
คนไข้
อันใดหมอ
นางยากอีกแน่บ่ค่ะ
ยากคือเก่าหมอ
โอ้ยากคือเก่าข้าจะกะลูกคืนอีกสนา
หมอ
แกเหอะ
มึงใส่กูลุกหรือใส่กูนั่ง กูปวดไปเบิดแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ยกะจิให้ลูกนี่ล่ะค่ะถอยมาค่ะคนไข้ถอยมาค่ะ
ถอยมานะคะค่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 ะ
นั่น
ค่ะ
ถอยมานะคะ
ค่ะค่ะ
หมอเล็ก
ค่ะ
สับทางกันด้วยนะ
อ่ะโอโอโอเคค่ะ
ค่ะ จะเป็นยานไม่บักฮานี่ตำดากหนู คนไข้
อันใดหมอ
หมอที่ตรวจหัวใจนะคะ
ครับหมอ
คนไข้
ครับหมอ
หลับตาดูซิ หลับตาแล้วเห็นมือหมอบอ
บา
สิมาดัดจริตนะหมอเมย์มึงอีหยังอยู่หันนี่เม หมอเล็ก
ค่ะ
คนไข้ในหัวใจอยู่ทางใดเฮอ
คนไข้หัวใจอยู่ทางขวาตัวค่ะ
นี่ ทางขวา
ค่ะ
เอาใจขวา
เพี้ยขวา
<laughs> โอ้ยก็บอกหมอในหมอบ่หูเนาะ
เป็นหมอมาปึกตายแม่มแท้
แกแม่นหล่อด้าแต่หมอกันยังว่าหมอบ่รู้หมอบ่ได้เรียนมา ยุคครั้งนั้นตี
ค่ะนี่ล่ะ
ค่ะ
เนี่ยหยัง
จับแนวตรวจ ยับมันพาข่อยตกหัน โอ้ยเอามาพากูปีนทบัดนี้ คนไข้
นี่หยังหมอ
ยืนตรงๆดูซิ หันใจเข่าลึกๆนะคะหมอจะตรวจหัวใจ หันใจเข่าลึกๆก็นั่นค่ะ
ลึกอีกค่ะ
ลึกอีกค่ะ
ลึกอีกค่ะคนไข้ ลึกอีกค่ะ ลึก ลึก
เอาวาย
ลึก
หมอเล็ก
ค่ะ
วายคนไข้หัวใจบ่เต้น
เอาก็แสดงว่าคนไข้ตายแล้ว
วายเสียชีวิตนะแล้วตอนนี้วายหมอกลัว
ว้ายผีหลอกว้า
วายผีหลอก
ยาน ยาน
หมอ
ยาน
หมอกลัว
หมอ
ค่ะ
มึงลืมเอาเครื่องตรวจใส่หู
ว้ายไม่ตายแต่ตรวจกับตรวจเริ่มเอาเนื้อตรวจใจหู
เพราะไม่ได้ยินดอก
หมอขอโทษนะคะหมอเลอะเซอะลำเซิไปนิดนึงนะคะคนไข้ เอาสิ่งยับหนีไปอย่างว่าต้องกลัวหมอ
หมอ
ค่ะ
หมอกินยาไป
อุ้ยหมอกินยาแล้ว
จากละ ยาน
สิมายาอีหยังมึงมาหัวเมมันอีหยังดานิเม
บ่ต้องยานนะคะหมอไงหักแขวแล้วค่ะ
ค่ะเอานี่
ค่ะสองเหลี่ยมข้างหน้าหักของมันเรียบร้อยแล้วค่ะ
บ่ตรวจหัวใจแล้วล่ะค่ะบ่ต้องกลัวหมอหมอที่ตรวจที่ประจรนะคะ
ครับหมอ
ยืนดีๆก็นั่นดุกค่ะคนไข้
ยืนดีแล้วหมอ
ยืนตรงๆ โอ้ยหมอเล็ก
ค่ะ
เอาตายฮะ ที่ประจรจะได้สู่มือหมอจังสี
ห่วย
ป้าที่ประจรจะได้คอยแก่นขึ้นแก่นขึ้นยังงี้หมอเล็ก
หมอ
เหอ
อันนั้นมันบ่เป็นชีพจรไหน
เอาอีหยังสนะ
ปืนพกกู
ใส่ปืนพก
หมอเล็กจับว่าได้ให้หมอไงจับได้ผู้เดียว
อุ้ยคุณหมอ
ค่ะ
ชีพจรเขียงอีหลี คุณหมอคะ
ว้า ค่ะ
ปกตินี่ชีพจรคนไก่มีจักอันค่ะ
มีอันเดียวค่ะหมอเล็ก
เอาหนูไปถึงยังสลักขึ้นแล้วลืดมาหนึ่ง
หามึง มึงบายถือสอยเหม็นตัวนั้น
เอาตายเอาอีหยังซอยเมน
เส้นหมอย
โอ๊ย บอกไปทีบทัว ถอยไปนั่งค่ะ มาจีหน้าหมอเล็กแล้วมาตับเอาได้หั่น จะลืมมามันศูนย์เด้อมันนี่
จับอีหลีแหม่
ให้เขาจับโลดได้โอกาสกระย่ำนี่ล่ะ ใช่เหม็นมาเถียงกันคุณนาย
จากประวัติค่ะคุณหมอ
คนขาย
อีหยังหมอ
ซื้อหยังคะ
ซื้อขอด
อีหยังก่อ
ขอด
อ๋อซื้อขอดเป็นหยังจังขอดคะ
มันมอเงา
เป็นหยังจังบ่ยาวคะ
มันสั่น
เป็นหยังจังสั่นค่ะ
มันเหียน
เป็นหยังจังเหียนคะ
มันกิน
เป็นหยังจังกินค่ะ
หมอ
อีหยัง
ไม่ให้หมอรักษาดินี่ บ่ได้ให้มาสอ มึงสอหาบังหลากอีหยังละหมอ
บังดาเป็นตะกี้เดียดนะหมอเลย
ให้กูถามในถอหมอเอ้ย
ถามหยังคะ
แมันมึงจกสลากได้หรือใส่เบ็ดกบได้จังไหนมาเป็นหมอ
ใช่แมันบอกไปทัวร์เนาะกันยังว่าหมอถือเลข
อย่าปาก มึงเปิดที่นี้เขียนเด้
อย่าปากอย่าปากตำรวจสิมาจับพอนเด่นนี่ คนขายเนี่ยสิมาไอแขกๆอีหยัง ให้หมอถามเน่
ยังหมอ
ไปเห็ดอีหยังมาคือถือแท้งถือฟันอย่างงี้นี่
ไปข่มขืนมา
ว้ายความขืนหมอ
ว้ายฆาตกรหมอหมอ
ฆาตกร
ยาน ยาน ยานยานยาน
ย่านเกินไปบ่ค่ะหมอเล็ก ย่านเกินไปบ่
บอค่ะ
โตซ้ำควายมาย่านเขาเมียข่มขืนอยู่นี่ เป็นบุญมึงหันไปหยังเขาข่มขืนหนนา เบื้องตาหมอแน่ว่าสันเนี่ยเขายังบ่อยากข่มขืนอยู่เนี่ย เป็นตานาย ไปข่มขืนนี่ยังมากค้าหนน่ะคือถือแข้งถือฟันยังสัน
ข่มขืนหมา
เมียมึงบอกจะไปข่มขืนหมาหันหมอนางคอโมจีคือบ่หูจักมาข่มขืนเอาให้จักดอกแน่เอา
อ้า จะเอาไม่เสียบหีมแล้ว
ได้อยู่ได้กินกับน้ำยังจีล่ะ คนขาย นางรอแป๊บนะคะให้หมอเล็กจัดยาให้
ค่ะ
ครับหมอ
เอายาพาราสามเม็ดกับพ่อเด้อหมอเล็ก
เอายาแก้อักเสบพร้อมบ่ค่ะ
บ่บ่มันเปียง
ค่ะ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 
คุณหมอ คะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระสายกระสับ นอนไม่หลับไปเขาทับเบิดคืน <laughs> จำฉันได้บ่ค่ะจำฉันได้บ่ เอา ไม่อย่างคือว่าจำได้ทั้งจำบ่ได้ จำบ่ได้ก็แสดงว่าบ่เจ้าบ่พ่อ ได้ยินข่าวว่าคลินิกอยู่เกษตรสมบูรณ์นี่เปิดไหม สิไปศัลยกรรมหนาสันดอก <laughs> มันเป็นสามสิบกีบแล้ว ได้ยินว่าดีดีสิไปนับคอยบ่ <laughs> ฮะ ว่าเดี๋ยวก็สิไปสักก่อน <laughs> คุณหมอคุณหมอ
ค่ะ
เปิดออกไปแค่นี้นะนะ
หมาจะไหนหมอตัดตัว
เปิดแล้วค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะแล้ววะ
ว้า
จะไหนอยากไปเบิ่งค้อนไข่หมอจังเม็ดนี่
เอาก้อนยุติแล้วนะ
ค้อนไข่ได้อค่ะนี่
โอ้ยหาจะใส่มึงไอ้กูละว่าเป็นอย่าง
อีหามึงเอ้ย ตาแตกบ่เมินติ
ไหว
กูรอว่ามันเจมจิกพุนา
สิมาเจียบจีเจียมเจอไอ้หยังหมอเล็ก
ค่ะ
ง่ายค้อนไข่ไปฟังคุณสิ
ค่ะค่ะค่ะเอาเจียมจีไปเมียนก่อน
โอ้ย
สี่ละ
ค่อยๆเดินนะคะเจียมจีค่ะ
ตายบ่ตายซะบ่ไปฝังที่หากินใส่มึง
ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะโอ้ยมาหนักตะขวดพองแท้
บ่มีรถ เปิดคลินิกมือแรกรถบ่มีค่ะ
โอ้ยยางค่ะโอ้ยหนัก
โอ้ย
ว้า
เหตุแห้งแต่คนไข่สิตาย
หนูหนักค่ะ
โอ้ยสิมันหนักอย่างเงินท่านไหนจักบาทได้หมอเล็ก
หนักความรอเจียมจี
โอ้
โอ้หนักรอเจ็บจีฟัง
ย มันกูมาถึงหม่องมาได้เนี่ย
คุณยาย
เออ
หยับเข้ามาใกล้ๆหมอค่ะ
เหือย่าน
เอาย่านหมอเห็นอย่างหมอสวยปะนี่เม
ย่านเห็นเขาบักอันนั้นนะ
หมอบ่เฮ็ดดอกค่ะหมอเกษตรสมบูรณ์จังซี่ล่ะค่ะ
เฮ้ยฉันมาไปดอก
เอา สิไปไสสนา
จะไปพวกเขียว
แลนไปตายอย่างผู้เขียวพูน
หมอเกษตรสมบูรณ์แบบนี้บ้าเอาดอก
อันนั้นหมอโรงพยาบาลเนี่ยค่ะนี่หมอขี้หนีเข่ามาโหลดค่ะ
ฮะ
หมอขี้หนีเข็ดคอยจังหนังนี่
อย่าเห็ดอย่าเห็ดข่อยแห้งเด้อ
ค่ะ
ค่อยๆ
ค่ะ
มามาเอามาคุณหมอ
เออเออเออไปจังสี่ละ
ค่ะคอยยางนะคะ
เอ้ย
อุ้ยมากุยไม่ใช่หานี่เถ หยับมาค่ะยายหนูเบาเลน
โอ้ยสิบักกุยเมียไม่อย่างอยู่นี่
หยับเข้ามาค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
เชิญค่ะเชิญค่ะคอยค่ะค่ะคอย
เออ
ค่อยๆเดินนะ
คอย
เออจังสี่ไข่เนี่ย
คะ
ค่ะหอดแล้วค่ะคุณยาย ไปเตือนอย่างหมอเล็กเดี๋ยวนี้
บ่ตื่นจังไหน ไก่ห่าดิตัวยังบักนั่นบักนั่นหันน่ะ
อันนั้นหมอเล็กเลื่อมข้าวค่ะ
โอ้ย
ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
งับเข้าไปใกล้ๆหมอเล็กรถค่ะคุณยายหมอเล็กบ่ตอดดอกค่ะ
ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ เป็นหยัง
อย่าจับ
ไม่เขากำค่อยๆนึงกับห้องเออห้องอวง
ไม่ญาติมันเวียงไปหาบักนั่นนะ
มันบ่เวียงดอกบ่ได้กูตบเอาดิ
ไหว
ยาย
อย่าง
ยายซื้อหยังคะ
เธอยายเขียว
โอ้ยายเขียวกับหยอนแล้วบ่ขาวน้ำมู ยาย
จ๋าเหรอ
เป็นอย่างเจ้าคอยได้มาหาหมอคะนี่
ว่ากสิมาหาหมอนี่ล่ะจังได้มา
หมอกับหูจักอยู่ดอกเป็นอีหยังจักคอยมา
โอ้ คือจังสี่ดอกคนหมอ
จังไดคะ
อีสานฉี่บ่ออกทายบ่ออก
แมนแล้วมึงบ่ปวดเนาะ
สอหล่อน้ำเขาดีดีนางตายโยหันไปหยัง โอ้ขี่บ่ออกทายบ่ออก
จ้า
เดี๋ยวหมอจะดูอาการให้นะคะ
เอาเบิ่งให้นะคุณหมอมันเป็นนี่หยังเป็นรูปลู่รูปลู่สิออกกับบ่ออกนี่แหม่
คุณยาย อ๋ออ๋ออ๋อหมอต้องจะรู้แล้วล่ะค่ะก้มลงค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
ก้มลงค่ะคุณยาย
ก็มาจังไหนล่ะคุณหมอ
ก้มลง
ก้มค่ะก้มค่ะ
ฮะ
ก้มลงค่ะ
กะก้มแบบจังไหน
ก้มมาเพีย
โอ้ย ค่อยๆเย็ดข้อคุณยายจะหัก
โอ้ยหามึงอย่ามันช่องผมกูรุดหัว
บ่เป็นหยังดอกค่ะบ่เป็นหยังค่ะคุณยายก้มลงค่ะก้มลงค่ะ
ค่ะ
เออเออเออ
ค่อยๆคมค่อยๆคม
เออ
ค่ะค่ะ
คุณยาย
เออ
หมอจะขออนุญาตเปิดสินคุณยายนะคะ
เออเปิดรถค่อยๆเปิด
ค่ะ
เปิดดูดู
โอ้ย
ว้าย
เป็นยังไงคะคุณหมอ
อ๋อใจมันโตดใส่หน้าหมออย่างงี้
โอ้ย ดิฉันก็บ่ได้
มันเป็นหยัง
รอบมันลวงกับจังหวะ
ลวงกับลวงโพดลวงว่าอย่าสิมาหาโตดอีกแล้วบัดนี้
เออบ่ตรวจดอก
มันนายพูดแถวบ้านเมียงเก่าแต่ฮันนี่เม จะโตดใช้หมออีกแล้วค่ะ
ก้มไม้ค่ะก้มไม้
ว้าย
วะ
ยังไม่โตดหน่อยอยู่นะไม่ใช่หานี่แม่นอ
ผมเข้ามาพูดเถ่า
ไว้มันยุ่มไว้บ่ฟัง
ก้มลงค่ะก้มลงดีๆหมอจะดูให้
เออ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 
ว้ายหมอเล็ก
ค่ะ
วิแผลเป็นโดนแล้วตัวนี้
เอาคือว่าจังสั้น
ว้ายสงสัยจะมีหอดหนอน
ว้ายคืออาจังสันนี่เนี่ย
ว้าย
หมอเล็ก
ค่ะ
ว้ายปองหอดขนตัวนี้
ว้าย
ตายตายแล้วหมอเล็ก
ค่ะ
คุณยายเป็นฤทธิ์สีดวงตัวนี้
เออ
ลิซี่
เป็นฤทธิ์สีดวงเนี่ยค่ะนี่
ว้ายเฮ็ดจังไหนล่ะคุณหมอ
ต้องทำแผลนะคะหมอเล็ก
ค่ะค่ะค่ะ
หมอเล็ก
ค่ะ
เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์
ฮะ
สำลีชุบแอลกอฮอล์
ฮะ
สำลีชุบแอลกอฮอล์
อ๋อคุณหมอคะ
ค่ะ
แอลกอฮอล์เมิดค่ะเหลือแต่แต่น้ำปลากับน้ำปลาแดกค่ะ
ว้าย
อย่าตั้งสั้นจี
อือ
เอามาเอาอย่างมากก็ได้ค่ะ
อือได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ย
คุณยายก้มลงนะคะ
เอ้ยเร็วๆเนี่ยคุณหมอ
ค่ะค่ะค่ะ
มันเจ็บ
เร็วๆค่ะหมอเล็ก มีอย่างมาไงทวนทวน ค่ะโอ้ยสำลีมาลุกปุ่มเป่าอยู่
โอ้
สำลีอย่างมีหอดไหนนี่
ย เร็วๆเนี่ยคุณหมอโอ้ยเจ็บ
สำลีดิบค่ะ
สำลีดิบ
ไหล
ก้มลงค่ะคุณยาย
เออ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 
เอาไปถิ่มที่หมอเล็ก
เออ เออ โอ้ย
โอ๊ย สิมาข้างอิงอิงอีหยังหมอเจ้าเห็ดตะโดนละเม
เศร้ากับบ่บอกกำลังมีแห้งแหม
เอาไปทิมข้างห้องหมอเลขถังขยะยกพุ่นไว้ติดมือหมอ
เบื่อ
เอา
อุ้ยสำลีอย่างมะเมนเนี่ย
เห็นก็ยับไปดม
หาเมียมันอยากรู้จักว่าท่าหาคนหรือเปล่า
เอา
เอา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 ไว้
หมอเล็ก
ค่ะ
เอาไปยัดใส่ปากคนไข่เฮ็ดหยังนั่นเม
ปากคนไข่จังไหนค่ะสังขยาตัวค่ะ
มันมาแม่นถังขยะปากคนไข่ได้นั่นมื่นตาบึงแน่
เอาปากคนไข่อีหลีจีอุ้ยหนูขอโทษ
บ่ สำลียังเออ พี่จะได้บ่เกลือ
หมอบอลูว่าเป็นของหมอค่ะ หมอบอลูนะคะว่าเป็นของหมอ
ค่ะค่ะ
คุณยาย เศร้าปวดไปค่ะ
บ่ทันเศร้าดอกคุณหมอเจ็บคักกว่าเก่า
อ๋อเจ็บค่ะก็เกา
เออ
ค่ะสั้นฉีดยาเนาะค่ะคุณยาย
หยังก็
ฉีดยาค่ะ
ไหวบ่ฉีดว่าได้จีคุณหมอ
บ่ฉีดบ่ได้มันฉีดบ่เศร้านะคะคุณยายอาการคุณยายมันหนักแล้วต้องฉีดยา
เอาจะฉีดสารแห้งนะคุณหมอเด้อ
ค่ะหมอเห็ดบ่แห้งดอกค่ะหมอเห็ดค่อยๆหมอเล็ก
เอาเข็มดอกน้อยๆเด้อ
หา
เอาเข็มมาจี
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยหาก่อนเอา
โอ้ย
ค่ะ
ไหว ฉีดไปแล้วเนี่ย คุณหมอ
รอแป๊บค่ะรอแป๊บ
หา
ฉีดไป
กำลังค่ะใจเย็นๆนะเป็นอย่างหมอตาบ่ดีปะไหนนะคะคุณยายหมอต้องใส่สลิงซอยนะคะ
เออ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  โอ้เอ้ยคุณหมอ
อีหยังเดี๋ยวนี้
อาเม็ดสิฉีดยาคือสิสนเข้าไขว้แล้วเนี่ย
ฉีดยานี่แหละยะโสหมอหมอตีนยันเราได้นี่
ใจเย็นๆค่ะคุณหมอ
โอ้ยคิดอีกเมียมาอย่างบ้าเบาบ่มวนแฉ
คุณหมอคะ
ค่ะ
ตะลิงว่าตึงค่ะหยาบคนไข้ไปอีกนิดค่ะ
โอ้ยหยับก้อนไข่ไปอีก
โอ้ย
อันอันอันขวานิดค่ะขวานิด
โอ้ขวานิด
ค่ะ
เป็นจะได้ค่ะหมอเล็ก
ตึงแล้วค่ะ
โอ้ตึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอเล็กดูก่อนนะ
เล็งดูดู
ตายแล้วกู
ตรงไปค่ะตรงไป
โอ้
โอ้ตรงแล้วตรงแล้ว
ตรงไป ค่ะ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 
หมอเล็ก
ค่ะ
รับเข็มนะคะ
โอ๊ย เหยียบบ้าหอ
หมอมือบยาวค่ะหมอเล็ก <laughs> หมอไม่จังสีล่ะ
โอ้ยฉีดไปเนาะ
ใจเย็นๆนะเป็นอย่างหมอเล็กขันหมอนับหนึ่งถึงสามนะปล่อยเข็มเลยนะคะ
ได้ค่ะ
หนึ่ง สอง อย่าเพิ่มสิคะ
อ๋อต้องรอดสามก้อนแม่นปะคะ
เมนหอดสามก้อนค่อยปล่อยนะคะ
อ๋อ หมอน้อยบ่เข้าใจ
เอารับเข็มหมอเล็ก
โอ้ยเลี้ยวไปแล้วเนี่ย
หนึ่ง
เออ
สอง สามปล่อยเข็ม
ว้า เอาไอ้ตายแล้วเนี่ย
ว่าเป็นหยังดอกค่ะคุณยาย
โอ้ ยบังไฟตามด่ากู
สิบังไฟหยังเข็มฉีดยานี่แล้ว
โอ้ ยมาแห้งเจียฉีดแบบไหนด้วยนะ
อันนี้ฉีดเข็มแรกค่ะคุณยายคุณยายต้องฉีดเข็มสองนะคะ
มา เอา
ฉีดเข็มสองค่ะคุณยาย
โอ้ ยเข็มสองกูสิว่าได้ไปฝังสติ
บ่ฟังดอกคุณยายเตรียมตัวนะคะฉีดยาอีกเข็มค่ะทีนี้ไปใส่คุณยายฉีดยาคุณยาย
ว้า ว้ากูมาฉีดแล้ว บอกบอก มาฉีดแล้ว
คุณยายฉีดยาค่ะ
โอ้ยมาฉีด
คุณยายกลับมาฉีดยาก่อน
กูมาฉีดแล้ว
คุณยาย
เดี๋ยวหมอน้อยจะลัดให้นะคะ
มาต้องมาลาดกูดอกอีหวะ
หมอเล็ก
สอยเด้อล่ะ สอยยายเนี่ย
กลับมาฉีดยาก่อน
จะเฝ้าไป
คนไข้
โอ้ยหมอน้อยลมโอ้ย
เป็นจะได้ค่ะคุณยายอาการดีขึ้นไปคะเข็มสอง คุณยายอาการดีขึ้นไปคะ
ยายแม่มึงอยู่ไหน
เอาหมอเล็กตีนี่
หมอเล็กนะคะเนี่ย
วายหมอบ่ฮูเนาะเห็นอ้วนๆคือกันมาแม่คุณยาย
หมอเล็กนะคะ
หมอเล็กตีขัดฉีดแล้วก็ฉีดอีกเข็มแล้วหมอเล็ก
ค่ะ ไม่เอาค่ะหมอเล็กกลัวค่ะไม่ได้ค่ะ
ฉีดรถหมอเล็กเตรียมตัวฉีดหมอเล็ก
ยายค่ะ